คุณยาย in my heart สู้ศึกสงครามโลก ตามสมบัติหล่อเลี้ยง ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั้น พระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป ต่างประสบความยากลำบากเรื่องอาหารการกิน เกือบทุกประเทศทั่วโลก ต่างได้รับความเดือดร้อนจากภาวะข้าวยากหมากแพง ขาดแคลนทั้งเครื่องอุปโภคและเครื่องบริโภค แต่ที่น่าแปลกก็คือ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ยังพอมีภัตตาหารและปัจจัยสี่ หล่อเลี้ยงพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั่วทั้งวัด คุณยายเล่าให้หลวงพ่อฟังว่า ท่านและหมู่คณะใช้วิธีนั่งเฉยๆ ทำใจหยุดนิ่ง เป็นสมาธิเรื่อยไป และตามเจ้าภาพและสมบัติมาเลี้ยงพระภิกษุสามเณรพร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่วัดปากน้ำ แล้วจึงเอาบุญที่ได้จากการเลี้ยงพระนี้มาช่วยดลบันดาลให้เจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สามารถผ่านภาวะวิกฤตในช่วงมหาสงครามโลกครั้งที่สองได้ หลวงพ่อเคยถามคุณยายว่าทำอย่างไรบ้าง ท่านตอบว่าก็หยุดนิ่งทับทวีกายไปเยอะแยะ ตามสมบัติไปเชื่อมสายสมบัติ ตามผู้ตามคนอะไรต่างๆ ไปตามมา แม้ในสมัยสงครามโลกจะมีการทิ้งระเบิดอยู่เป็นประจำ แต่ก็ยังมีผู้เสี่ยงภัยมาทอดผ้าป่าที่วัดปากน้ำ เขาบอกว่าเพียงแค่เอาเรือเอี้ยมจุนเปล่าๆที่ใช้สำหรับบรรทุกข้าวสารล่องจากต้นทางในคลอง แล้วก็เป่าประกาศมาตลอดทางว่า จะไปทอดผ้าป่าที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ใครอยากจะมาร่วมมีอะไรก็เอามา มีข้าวสารข้าวเปลือกก็เอามา มีผลหมากรากไม้ มีผักผลไม้ก็เอามา ยังไม่ทันพ้นคลองก็มีผู้ร่วมบริจาคสมทบจนเต็มล้นลำเรือ จากนั้นจึงนำมาถวายที่วัดปากน้ำ สำหรับอุบาสิกาแม่ชีที่ไม่ได้ทำวิชาอยู่ในโรงงาน แต่รับผิดชอบหน้าที่ในโรงครัว ก็กังวลอยู่บ้าง เมื่อเห็นว่าเสบียงใกล้จะหมดเต็มที มักจะมาร้องเรียนต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ว่า หลวงพ่อเจ้าคะข้าวสารหมดเจ้าค่ะ พระเดชพระคุณหลวงปู่รับฟังแล้วก็ตอบว่าเออวันนี้ก็มาแล้ววะ ว่าแล้วท่านก็นั่งอยู่ที่วัดซึ่งในขณะนั้นโทรศัพท์มือถือก็ยังไม่มีเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าภาพจะโทรมากราบเรียนท่านโดยตรง ท่านเพียงแต่นั่งนิ่งๆแล้วก็ทราบด้วยตัวของท่านเอง ถึงเวลาก็มีผู้มาทอดผ้าป่านำเรือมาเทียบที่ท่าน้ำของวัดแล้วขนเสบียงเข้าโรงครัว ทำให้วัดปากน้ำไม่ขาดแคลนเป็นเรื่องที่ยืนยันได้ว่า แม้จะเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำเพียงใด แต่ถ้าบุคคลมีใจเป็นบุญกุศลปฏิบัติธรรมะอยู่ตลอดเวลาสั่งสมบุญและธรรมปฏิบัติเรื่อยไป ก็ย่อมสามารถผ่านวิกฤตนั้นไปได้อย่างไม่ยากลำบากนัก